เอ้า <laughs> พูดสดิบดีมันขยับได้วะ สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับ Channel COMA Review นะครับ คลิปนี้นะครับผมมีงานทำสี SO-DO มาให้พี่น้องได้รับชมกันอีกแล้วนะครับคราวนี้พิเศษหน่อยนะครับ มาทีเดียวพร้อมกัน สาม ตัวเลยนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูข้อมูลมานี่คือเจ้าตัวนี้มันจะแบบเหมือนลิงก์กันอยู่อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเป็น มีคู่นี้นะครับ แล้วก็จะมีเจ้าตัวเล็กตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวหนึ่งตัวนี้จะเป็นงาน SO-DO ที่มาจาก ซีรีส์ Kamen Rider Ex-Aid นะครับ ก็จะเป็นถ้าเป็นตัวเล็กเนี้ยจะเป็น Ex-Aid Double Action Gamer Level X นะครับส่วน สอง ตัวนั้นจะเป็น Ex-Aid Double Action Gamer Level Double X นะครับ ถ้าชื่อผิดพลาดยังไง <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดี Ex-Aid ผมเท่าที่พี่น้องรู้ไปแหละว่าคือผมไม่เคยดูเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เนื้อเรื่องหรือว่า character หรืออะไรของไอ้เจ้าตัวสามตัวนี้เนี่ยผมขอไม่ไม่ไปแตะต้องแล้วกัน <laughs> นะครับ เพราะว่าไม่รู้ข้อมูลเลยนะครับ ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็คือเหมือนไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันจะเป็น ร่างเหมือนร่างแรกอะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วก็เหมือนอาจจะแบบแตกออกไปกลายเป็นไอ้สองตัวนี้ได้อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าดูจากดีไซน์แล้วอะไรเงี้ยก็คือไอ้ตัวเล็กเนี่ยมันจะมีผมเป็นสองสีเลยนะครับ ก็จะเป็นสีส้มกับสีฟ้าเลยนะครับ แต่ว่า เจ้าตัวร่างที่เป็นเหมือนร่างโตขึ้นมาเนี่ยก็จะมีเป็นตัวนึงเป็นสีส้มแล้วก็ตัวนึงเป็นสีฟ้านะครับ มีการแบ่งครึ่ง เห็นอย่างชัดเจนเลยแล้วเนี่ย character ความเด่นของมันตรงบริเวณหัวไหล่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนหน้ากากของไอ้ตัวเล็กเนี่ย ที่มันแยกออกจากกันด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับด้วยความที่มันเป็นงาน SO-DO นะครับ อย่างที่รู้ๆกันอยู่ก็คือตัวงานเนี่ยมันให้มาเป็นโล้นเลย แล้วก็จะให้สติกเกอร์มาแปะเพิ่มเติมในบางจุดนะครับ เพื่อเพิ่มเติมความสมบูรณ์ แต่ว่าถึงแม้จะแปะสติกเกอร์ไปแล้วนะครับ มันก็จะไม่สมบูรณ์อยู่ดีถึงแม้เราจะแปะเข้าไปนะครับ มันจะดีหน่อยตรงที่ตรงช่วงหน้าอกอะไรตรงเนี้ย มันจะค่อนข้างโอเคนิดนึง เพราะว่าตรงช่วงหน้าอกเนี่ยก็คือเขาจะให้มาเป็น detail เลยนะครับ พี่น้องท่านไหนที่แบบอยากจะทำงานตัว SO-DO Ex-Aid เนี่ยอย่างที่ผมเคยบอกไปในบางคลิปแล้วนะครับ ก็คือ แนะนำนะครับว่าให้หาเป็นมือหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นมือสองเนี่ยทำออกมาให้สมบูรณ์เลยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าด้วยความที่ detail บางจุดอย่างตรงไอ้ตรงหน้าอกอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยก็คือถ้าเกิดเราไม่มีสติกเกอร์ตัวนี้เลยเนี่ยมันจะไม่มีทางทำออกมาให้แบบ ดูสมบูรณ์ได้อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะลำบากนิดหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายแล้วก็แนะนำวิธีขั้นตอนการทำสีนะครับ ของเจ้าตัวชุดนี้ให้พี่น้องได้ชมกันแล้วกันนะครับเผื่อมีท่านไหนอยากจะเอาไปทำบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปชมกันต่อได้เลยจ้า เริ่มต้นนะครับ เรามาดูเจ้าตัวเล็กตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ เจ้าตัว Level X นะครับ ก็น่ารักดีนะ ตัวงาน SO-DO เขาทำมาค่อนข้างแบบแจ๋วอยู่นะครับ รูปร่างก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับทำมาค่อนข้างโอเค แต่ว่าสีสันเนี่ยตอนแรกมาก็คือจะเป็นสีแบบ โล้นๆเลยนะครับรู้สึกจะเป็นสีขาวล้วนอะไรประมาณนี้ แล้วก็อาจจะมีทำในส่วนของสีเงินอะไรประมาณนี้มาให้บ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีตรงเข็มขัดนิดนึงนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วคือก็ต้องมาทำเพิ่มแล้วก็แปะสติกเกอร์เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีหลายๆจุดที่เขาไม่ได้ให้สติกเกอร์มานะครับ ก็ถ้าอยากจะได้ สภาพสมบูรณ์อะไรประมาณนี้เราก็ต้องแบบมีการแต้มสีหรือว่าทำสีเพิ่มไปนิดนึงนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยผมทำใหม่หมดเลยทั้งตัวนะก็คือไม่ได้เก็บ ความเป็นสีเดิมของมันเอาไว้เลยนะครับอย่างสีของสีขาวอะไรเงี้ยก็ทำใหม่หมดเลยนะครับ จุดยากของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือด้วยความที่มันต้องทำเป็นสี candy tone นะครับก็คือสีส้มกับสีฟ้าตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับในในลูกตาด้วยนะครับจะมีสองสีทำเป็นสีธรรมดามันก็จะดูไม่ค่อยสวยใช่ไหมพอเราทำเป็นสี candy ปุ๊บมันเลยต้องอาศัยการบังพ่นนะครับแล้วก็ค่อยๆทำแบบเหมือนเอ่อไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้แล้วก็มันจะมีขั้นตอนที่ค่อนข้างยุ่งยากกับเรื่องการบังพ่นเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วบางจุดเนี่ย ที่มันเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้ เราก็ต้องแบบใจเย็นๆค่อยๆเก็บมันไปนะครับอย่างตรงหัวหลงหัวไหล่เนี่ยไอ้ตรงเส้นขอบดำของหัวไหล่เนี่ยเราก็ต้องแบบ ทำสีกันไปเองนะครับ ตรงนี้จุดยากจะอยู่ที่ตรงหัวนี่แหละเพราะตรงหัวนี่มันคือเป็นจุดที่ ต้องทำสีแบบ ละเอียดเยอะสุดแล้วนะครับก็คือต้องบังพ่นทำเป็น candy คือ <laughs> พ่นเงินแล้วก็ต้องกั้นทำทีละฝั่งอะนะครับไม่งั้นก็แบบออกมามันจะไม่เนียบนะครับแล้วก็เนี่ยเรื่องความนงความเนียบอะไรมันก็ ต้องระวังด้วยนะครับเยอะกว่างานอื่นๆนิดนึง ดูจุดขยับมันของเจ้าตัวนี้สักนิดนึงแล้วกันนะครับตัวนี้มันจะจุดขยับไม่ค่อยมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะตรงหัวเนี่ยจริงๆคือมันมันมีลูกเล่นถอดเสียบได้นะแต่ว่าอันนี้มันแน่นเหมือนกันผมก็เลยอ่ะให้ถอยดูนิดนึงก็ได้อ่านี่ ดึงออกมานะครับคือตัว body เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเอาไปใช้ เล่นกับตัวอื่นๆได้ด้วยก็คือเราเอา body ของตัวเนี้ยแล้วก็เอาหัวมาใส่ แทนไปอะไรประมาณนี้นะครับก็จะก็จะเอาไปเล่นสลับกับหัวของ Kamen Rider ตัวอื่นในเรื่องได้นะครับแต่ว่าด้วยความที่คอมันติดกับ body ตัวเลยมันทำให้แบบจุดจุดขยับตรงคอเนี่ยมันไม่มีเลยนะตรงจุดหมุนอะไรประมาณนี้นะครับลูกเล่นไม่ได้ไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ตรงแขนตรงนี้จะเป็น ball joint นะครับตรงหัวไหล่ สามารถหมุนได้รอบเลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็กางได้นิดนึงนะประมาณแค่นี้นะครับ ข้อศอกก็สามารถพับได้ขึ้นมานี่อย่างนี้นะครับข้อมือไม่มีจุดขยับนะ ก็เป็นแข็งๆส่วนตรงช่วงเอวตรงนี้จะขยับไม่ได้นะครับเพราะว่าไอตัว Ex-Aid เนี่ย sodo มันจะเป็นรุ่นแรกอย่างที่เคยบอกไปนั่นแหละก็เลยจุดขยับตรงเอวเนี่ยจะยังไม่มีนะรู้สึกตัวนี้ก็คือมันจะแบบ ยังแข็งอยู่นะครับก็เลยขยับไม่ได้ด้วยความที่มันเป็นตัวเล็กด้วยแหละเขาเลยไม่ได้ทำมานะครับ ประมาณนั้นเอ้า <laughs> พูดสดิบดีมันขยับได้วะ <laughs> ทำไปนานจัดลืมไปอ่ะนี่มันดึงออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าเวลาขยับก็ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าไอ้ตัว ตัวกาแชทตัวนี้เนี่ยมัน มันยื่นขึ้นมาเวลาเราขยับเนี่ยมันจะอาจจะโดนตรงไอ้ช่วง ตรงนี้ได้นะครับตรง detail ตรงหน้าอกได้จะถลอกเอาตรงขาตรงนี้จะเป็นข้อเดียวมาเลย ตรงเบ้าขาเนี่ยสามารถยก ขยับได้ พอสมควรนะนิดๆหน่อยๆอย่างนี้โอเคนะครับอันนี้ detail ตรงหัวเข็มขัดผมก็พยายามเก็บแบบให้มัน เนียบที่สุดเลยนะครับประมาณนี้ สีสันของตัวมันเนี่ยสีส้มตอนทำเป็น candy เนี่ยผมใช้สีเงินนะครับเป็น Max Silver เนี่ยของ Max Lady พ่นลงไปก่อนนะครับแล้วก็ใช้ตัว clear ส้มของ Skull Color นะครับพ่นลงไปนะครับ ส่วนด้านสีฟ้าเนี่ยก็ใช้สีพื้นเป็นสีเงินเหมือนกันอของ Max แล้วก็ พ่น Clear Sky Blue นะครับของ Skull Color เหมือนกันพ่นลงไปตรงลูกตาเหมือนกันนะครับ ใช้เหมือนกันเลยอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ทาแต้มตรง ส่วนส่วนของตาสีขาวลงไปนิดหนึ่งนะครับ ส่วนสีอ่ะไอตัวนี้มันจะต้องผสมค่อนข้างเยอะเหมือนกันอย่างไอตัวสีฟ้าออกฟ้า ฟ้าเขาเรียกอะไรฟ้า turquoise อะไรประมาณนี้เนี่ยสีฟ้าอม อมเขียวๆอะไรเนี่ยเราก็ต้องผสมเอาเองนะครับแต่สีเหลืองกับสีส้มก็ใช้สีเบอร์ของ Mister Hobby ได้เลยนะครับหรือ Mister Color นั่นเองนะครับ หัวเข็มขัดตรงนี้ใช้เป็นสีเขียว Fluorescent Green นะครับผสมกับสี Fluorescent Yellow นะครับ ตัวก่อนๆนะผมจะใช้สีอีกแบบหนึ่งมันจะ ความสว่างสดใสอ่ะมันจะไม่เท่ากับตัวนี้อันนี้ก็จะเป็น สีมันจะดูออกสว่างกว่านะครับประมาณอย่างนี้นะ จุดเล็กๆจุดน้อยก็แต้มไปนะครับ อันนี้พอทำสีเสร็จหมดทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ย ตรงช่วงหน้าอกเนี่ยหลังจากเราแปะสติกเกอร์เข้าไปแล้วผมจะใช้ ยู วี Resin นะครับ ทาเคลือบลงไปด้วยแล้วก็ฉายกับไอแสง ยู วี ให้มันแข็งนะครับ มันก็จะได้เป็นเหมือน texture เหมือนเป็นเคลือบใสเป็นกระจกครอบเอาไว้นะครับมันจะเป็นการช่วย save ไอตัวสติกเกอร์ด้านในด้วยไม่ทำให้มันลอกออกมานะครับซึ่งตัว Excess เนี่ยมันออกมานานแล้วไอตัวเก่าๆที่ผมเคยทำให้ไปให้ให้พี่น้องได้ชมกันอะ อย่างพวกตัวมูเทคิอะไรเงี้ยก็จะเห็นนะว่าสติกเกอร์มันใช้แทบไม่ได้เลยกาวมันเสื่อมไปหมดแล้วนะครับแต่ถ้าเราใช้อย่างเงี้ย ยู วี Resin เคลือบไปนะครับก็จะหมดปัญหาตรงนั้นไปนะครับโอเคอันนี้จะเป็นด้านหลังตรงนี้สีงงสีเงินอะไรเงี้ยก็ใช้ Max เอ่อ Silver เลยนะครับ อ่าโอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวเอ่อโอ้ชื่อไม่คุ้นยาก Excess Double Action Gamer Level X นะครับเจ้าตัวลูกนุ้ยตัวนี้เนาะ ต่อไปนะครับมาดูเจ้าคู่สุดหิน <laughs> ของคลิปนี้กันนะครับไอ้สองตัวนี้เนี่ยจริงๆมัน detail มันแทบจะเหมือนกันเลยแหละแต่ว่ามันแค่สลับฟากกันเฉยๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีนะครับอย่างผมอะไรเงี้ยมันก็จะ แยกฟากกันอยู่นะครับไอ้ตรง detail เกราะหัวไหล่เงี้ยก็จะใส่สลับข้างกันตัวนึงจะเป็นเกราะที่ไหล่ซ้ายตัวนึงจะอยู่ที่ไหล่ขวาอะไรประมาณนี้แล้วก็สีสันก็ แยกออกมาจากไอ้ตัว ตัวเล็กเมื่อกี้นะครับเป็นสองสีเลยตัวนึงจะเป็นสีส้มตัวนึงจะเป็นสีฟ้านะครับเพราะฉะนั้นสีที่ใช้ทำเนี่ยของสองตัวนี้เนี่ยก็คือ จะเป็นสีชุดเดียวกันเลยกับไอตัวเล็กเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นก็วิธีการทำก็เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่มัน ยากกว่า แล้วก็มี detail ที่ยุบยับกว่านะครับ เพราะฉะนั้นไอ้สองตัวนี้จะทำค่อนข้างยากต้องใช้ความอดทนนิดหนึ่งในการทำนี่ ด้านข้างจะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ เส้นนี้สามตัวผมทำไปพร้อมกันเลยนะครับ ด้วยความที่มันใช้ชุดสีอย่างที่บอกไปแหละว่ามันใช้ชุดเดียวกัน ตัวนี้จุดยากนะครับของเจ้าตัวสองตัวนี้เนี่ยมันจะอยู่ตรงช่วงลายตามตัวเนี่ย Ex-Aid เนี่ย จุดที่ยากที่สุดผมว่ามันคือจุดนี้แหละนะครับอย่างที่บอกไปคือถึงเขาจะให้สติกเกอร์มาแล้วนะครับสติกเกอร์ที่เป็นลายแบบนี้แต่เขาก็จะให้มาไม่ complete อ่ะก็คือเหมือนรู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดสติกเกอร์เนี่ยคือเขาแปะได้แค่ท่อนท่อนนี้ท่อนนี้จะไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะถ้าอยากได้ความสมบูรณ์อ่ะเเราก็ต้องใช้วิธีการเขียนเอาไปเองนะครับลงไปอย่างนี้นะครับอันนี้ตรงสีดำตรงนี้ผมจะใช้เป็นสีสูตรน้ำนะในการเขียนนะครับมันจะได้แบบเหมือนเวลาเราทำพลาดอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ ตัว แอลกอฮอล์นะครับในการลบออกได้มันจะดีกว่าไอตัวสี enamel enamel เนี่ยผมเลิกใช้ไปแล้วตอนนี้นะครับไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่เพราะมันมีปัญหาเยอะนะครับส่วนตัวนะ ประมาณนี้เนี่ยตัวนี้ก็จะเหมือนกันบางบางพ่นค่อนข้างเยอะเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ด้วยความที่มัน <laughs> มันต้องบางพ่นแล้วทำสีเป็นแนว candy tone อ่ะ มันเลยทำให้เพิ่มขั้นตอนมากกว่าไอ้สีที่เป็นเป็น primary ธรรมดาอะไรเงี้ยนะครับก็อย่างนี้นะครับ detail เล็ก detail น้อยอะไรเงี้ยบางทีเราต้องใช้วิธีการระบายค่อนข้างเยอะนะครับพี่น้องท่านไหนที่รักจะทำสีพวกแนวนี้ skill การ paint ก็ทิ้งไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามัน มันจำเป็นสำคัญมากในอย่างลูกกระตงลูกกระตาเนี่ยก็ต้องใช้วิธี paint เอาเพราะว่า บางทีพ่นลงไปแล้วมันจะบังพ่นยากนิดนึงอะไรเงี้ยเราก็ต้องใช้แบบกัน paint นะครับเนี่ยตรงหัวเห็นไหมมันแบ่งเป็นสองสีอะไรเงี้ยต้องทำสีด้านหนึ่งไปก่อนแล้วก็พอเสร็จปุ๊บก็ต้องมาบังพ่นแล้วก็พ่นอีกข้างนึงอะไรประมาณเนี้ยตรงช่วงบริเวณหน้าอกก็ เหมือนเจ้าตัวเล็กเลยนะครับก็คือพอทำเสร็จปุ๊บเอาแปะสติ๊กเกอร์ไปแล้วก็ต้องใช้ ยู วี เรซินอะทาเคลือบไปนิดนึงไม่งั้นสติ๊กเกอร์มันอาจจะหลุดได้นะครับแล้วก็นี่มันก็สมจริงขึ้นด้วยนะเพราะมันจะดูเป็นกระจกกระจกนะครับตรงลูกตาตรงนี้ก็เหมือนกันทำสีเสร็จปุ๊บ ก็เคลือบ ยู วี เรซินไปเหมือนกันตรงนี้ไม่มีสติ๊กเกอร์นะแต่ว่าเราทำสีไปแล้วก็อยากได้ texture ที่มันดูเป็นแวววาวแวววาวเหมือนกระจกนะครับเราก็ใช้ ยู วี เรซินนี่แหละทาลงไปนะครับแล้วก็ฉายแสงให้มันแห้งนะครับนอกนั้นไม่มีอะไรนะก็ทำเหมือนไอ้ตัวเล็กเลยนะครับ detail ข้างหลังเป็นแบบนี้ ใช้ความอดทนเยอะหน่อยนะครับตัวนี้ <laughs> ทำยากทำยากนะครับก็โหด พอสมควรเลยทั้งคู่เลยนะครับต่อไปก็ดูอาวุธกันนิดนึงในชุดเขาจะให้อาวุธมาด้วยนะครับผมจำไม่ได้แล้วตัวไหนมาจากกล่องอะไรนะครับ <laughs> ก็ จะเป็นดาบนะครับสองเล่มนะครับอันนี้จะเป็นชื่อกาชคอนอะไรสักอย่างนะครับก็จะเป็นดาบเหมือนเป็นดาบประจำตัวของไอตัว Ex-Aid อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็ตัวนี้จะมีการใช้สติ๊กเกอร์ตรงนี้นิดนึงจริงๆผมทำสีไปแล้วนะสีชมพูกับสีเขียวตัวนี้แหละแต่ว่าก็อยากได้ detail ที่มันเป็นตัว A กับตัว B ด้วยนะครับเพราะว่าตัวงานอ่ะเขาไม่ได้สลักลายตัว A กับตัว B มาให้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากได้ตัว A ตัว B เนี่ย เราก็ใช้สติ๊กเกอร์แปะลงไปนะครับแล้วก็เคลือบด้วย ยู วี เรซินเหมือนเดิมนะครับมันจะได้ออกมาดูแบบทนทานนิดนึงแล้วก็เหมือนมีความแวววาวนิดนึงด้วยนะครับเป็นแก้วๆหน่อยนึงนะครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับก็ ใช้พ่นลงไปก่อนแล้วก็ระบายเอานะครับสีเขียวตรงนี้ก็ใช้ผสมเอานะมันจะไม่มีสีเบลอร์นะครับพวกนี้ต้องผสมเอาก็ใช้สีเขียวสว่างเลยแหละแล้วก็ผสมกับสีเหลืองฟลูออเรสเซนต์อะไรประมาณนี้ให้มันดูออกเป็นเขียวสว่างๆนิดนึงนะครับประมาณนี้อันนี้ก็เหมือนกันตัวนี้หนักหน่อย ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดผมเหมือนเคยทำไปแล้วทีหนึ่งนะจำไม่ได้ว่าเป็นของตัวอะไรอาจจะเป็นมุเทคิหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยนะเอ่อมันจะเป็นแต่ว่ารู้สึกตัวนั้นจะเป็นโหมดปืนหรือไงเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นเอ่อเป็นโหมดดาบ ก็เท่ดีเหมือนกัน detail <laughs> ทำสีค่อนข้างยุบเหมือนกันแล้วก็ต้องใช้ paint เอานะครับใช้มือ paint เอาเยอะนิดนึงโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น detail นะครับแล้วก็ขั้นตอนการทำสีทั้งหมดแล้วนะครับของเจ้าตัว SO-DO Kamen Rider Ex-Aid Double Action Gamer นะครับ Level X แล้วก็ Level Double X นะครับทั้งทั้งสามตัวนี้นะครับก็ ถือว่าเป็นตัวที่ทำสีโคตรลากเลือดเหมือนกันนะครับอีกตัวหนึ่งถ้าพี่น้องท่านไหนจะทำนะครับก็ทำใจไว้นิดนึงก่อนแล้วกันเพราะว่ามันจุกจิกเยอะนะครับก็มีจุดที่เราจะต้องใช้ทั้งบางพ่นบางพ่นเนี่ยเยอะมากเลยบางแบบบางแล้วบางอีกบางแล้วบางอีกบางแล้วแกะแล้วก็บางแล้วก็พ่นแล้วก็แกะอะไรเงี้ยแบบจนกว่ามันจะแบบออกมาเป็นแบ่งสีแบบประมาณนี้ได้นะครับแล้วก็ต้องมี skill การ paint นิดนึงนะครับเพราะมันบางจุดเล็กๆอะไรเงี้ยเราไม่เราไม่สามารถที่จะ เอ่อบางพ่นได้อะไรเงี้ยก็ต้องทาอยู่แล้วนะครับก็ เลี่ยงไม่ได้นะก็ต้องฝึกไว้นิดนึงด้วยนะครับโอเคก็ น่าจะประมาณนี้นะครับถ้าพี่น้องท่านไหนชมแล้วยังมีติดขัดอะไรตรงไหนนะครับลองสอบถามมาได้นะเดี๋ยวผมมาตอบแล้วกันว่า ตรงไหนทำยังไงนะครับโอเคก็ขอบคุณพี่น้องมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้กันจนจบเลยนะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดอะไรประการใดยังไงนะครับก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับพี่น้องท่านไหนอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลหรืออยากจะพูดคุยนะครับสามารถทิ้งคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับช่องเรามี Super Thanks แล้วนะครับก็พี่น้องท่านไหนอยากจะสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับยังไงอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการสนับสนุนช่องนี้ไว้ด้วยนิดนึงครับแล้วก็ถ้าพี่น้องท่านไหนที่ชมแล้วชอบนะครับและอยากส่งงานมาทำสีอะไรประมาณนี้หรือว่า อยากจะประกอบต่อดิบกันด้งกันดั้มอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับตรงที่ผมจะขึ้นไว้ให้ตรงเนี้ยนะครับก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับถ้าไหนสนใจก็ยังไงติดต่อมาพูดคุยกันแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณอีกครั้งนะครับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้ก่อนครับคลิปหน้าเราจะมาทำสีหรือว่าเล่นหุ่นอะไรกันอีกนะครับยังไงฝากมารอมาติดตามรับชมกันด้วยนิดนึงเนาะโอเคครับคลิปนี้ไปก่อนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า